สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่น 1 หลังยัน องค์นี้นะคะพี่ขอที่250นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อาจารย์แบงค์ สร้างปี 2522 องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญที่ระลึก100ปีพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันปี 17 องค์นี้นะคะพี่ขอที่200นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงปู่ทวดบัวข้างหลวงปู่ดู่วัดสะแก ปี 2520 จังหวัดอยุธยาองค์นี้นะคะพี่ขอที่750นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระธาตุพนมช่วยชาติองค์นี้ขอที่300นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญใบโพ หลังนางกวัก หลวงพ่อกันวัดเขาแก้วองค์นี้ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นเสือหลวงพ่อวง วัด ปริวาสกรุงเทพปี 2519 องค์นี้ขอที่650นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำรุ่น4พิมพ์สี่เหลี่ยม หลังตัวพอ องค์นี้ขอที่700นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ ซองเดิมเลยนะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรุ่นเราสู้ปี48เป็นเนื้อทองแดง มีโค้ด องค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ สวยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปเหมือนพระราชอุทัยกวี เจ้าคุณพุทธ วัดทุ่งแก้วเป็นเนื้อเมฆพัด สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่500นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี2องค์ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่550นะคะ เก่าดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนปี34สวยนะคะ ตอกโค้ด องค์นี้นะคะพี่ขอที่550นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อขอม นั่งเต็มองค์ หลังฉัตร องค์นี้ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตา หลังยันนะมิ หลวงปู่ศรีปี2517วัดเขาถ้ำบุญนาคเป็นเนื้อผงจังหวัดนครสวรรค์ หน้าแตกนิดหน่อยนะคะ ตามสภาพเลยนะคะ องค์นี้ขอที่150นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์หายากนะคะพี่ กุวัดโพ บางปะอินจังหวัดอยุธยา องค์นี้นะคะพี่ขอที่750นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระรอดอุดกิ่งเนื้อดินแดงผสมมวลสารว่าน108หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีปี2525องค์นี้นะคะพี่ขอที่750นะคะสวยนะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง องค์นี้นะคะพี่ขอที่1,700นะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระหล่อหลวงปู่ทวดนั่งบัว เนื้อแร่เขาพรมชะแง้หลวงพ่ออุ่นวัดตาลกง องค์นี้ขอที่450นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งฟ้าผ่า หลวงพ่อกึ๋น วัดดอนยานนาวาองค์นี้ขอที่1,500นะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลัง ศิวลีเอวเล็กมีกำไล องค์นี้นะคะพี่ขอที่800นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระท่ากระดานเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่750นะคะ เก่ามากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระลีลาเนื้อชิ้นไม่ทราบที่องค์นี้ขอที่550นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็นประหลัดขิกนางแอ่น จานเต็มตัว ปิดทอง ปุดกิ่ง ไม่ทราบที่นะคะ สวยนะคะ อันนี้ขอที่700นะคะ กิ่งดังนะคะ จานเต็มเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระหลวงปู่ทวด เนื้อว่านคุกลัก หลังสกปี2544กล่องเดิมองค์นี้ขอที่800นะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รุ่นเงินล้านเป็นหน้าปากก้า อุดกิ่งออกวัดชิโนรสปี2536ตอกโค้ด องค์นี้นะคะพี่ขอที่ 1,000 นะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งปริสุทธโธหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ยิงโค้ดเลเซอร์หมายเลขพร้อมกล่องนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่600นะคะ สวยนะคะ กิ่งดังนะคะเดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระนาคปก เจ้าพ่อพระการลพบุรีปี 2514 1 ชุด 4 องค์พร้อมกล่องนะคะกล่องนี้ขอที่700นะคะ700นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0832971201 ได้เลยนะคะหรือแอดไลน์ได้ที่ 0832971201 ได้เลยนะคะคลิปนะคะลงทุก 6 โมงเย็นของทุกวันนะคะคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะขอบคุณมากค่ะ